สนับสนุนโดย น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวเวลา 15 นาฬิกากับดิฉัน ดารารัตน์ มหาตระกูลรังสีกันสักครู่นะคะ โฆษกรัฐบาลเผย จ่ายเงินเยียวยาผู้ประสบภัยชายแดนแล้วกว่า 1,100 ล้านบาท พร้อมโอนเข้าบัญชีมากกว่า 200,000 ครัวเรือน นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ประชาชนที่ต้องอพยพระหว่างเกิดสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ทยอยได้รับเงินเยียวยาแล้ว โดยทางปภ.โอนเงินผ่านพร้อมเพย์แล้ว 3 ครั้ง โอนสำเร็จจำนวน 247,257 ครัวเรือน อยู่ระหว่างรอโอนอีก 5,993 ครัวเรือน และมีครัวเรือนที่ยังไม่ได้รับเงินเนื่องจากไม่ลงทะเบียนพร้อมเพย์หรือบัญชีมีปัญหาจำนวน 6,659 ครัวเรือน และจะโอนเงินช่วยเหลือเยียวยาครั้งที่ 4 วันนี้ให้ชาวศรีสะเกษ บุรีรัมย์ ตราด และครั้งที่ 5 วันที่ 10 ตุลาคม 2568 สำหรับจังหวัดจันทบุรี ทั้งนี้ผู้ประสบภัยที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาใน 7 จังหวัด ปภ.ได้เปิดให้ลงทะเบียนถึงวันที่ 15 ตุลาคม 2568 ส่วนประชาชนที่ลงทะเบียนแล้วยังไม่ได้รับเงินเยียวยา เนื่องจากข้อมูลไม่สมบูรณ์หรือถูกตีกลับ ธนาคารออมสินและปภ.จะเร่งตรวจสอบและอัปเดตการช่วยเหลือโดยเร็วที่สุด จากอิทธิพลของพายุบัวลอย ซึ่งทำให้เกิดน้ำป่าหลากท่วมพื้นที่บ้านนากล่ำ ตำบลน้ำไคล้ อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์หลายครัวเรือนได้รับผลกระทบมาตั้งแต่วันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมา ทางศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 35 โดยชุดปฏิบัติการช่วยเหลือประชาชนกองพันทหารมาที่ 7 กรมทหารมาที่ 2 ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่อง โดยในขณะนี้เน้นการฟื้นฟูตามอาคารบ้านเรือนของประชาชน เพื่อคืนสภาพให้ประชาชน สามารถกลับเข้าที่พักอาศัยได้อย่างตามปกติโดยเร็ว โอกาสนี้พลตรีสาธิต วยนนท์ผู้บัญชาการกองพลทหารมาที่ 1 ได้ลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าการช่วยเหลือ และให้กำลังใจต่อผู้ประสบภัย ตลอดจนกำลังพลที่ ปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ด้วย
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
กลับมารับชมทันข่าวอีกครั้งเวลา 16 นาฬิกาขอบคุณค่ะ